ทุกครั้งที่ตลาดมันลงหรือตลาดมัน sideway นานๆนะครับมันคือโอกาสในการทำกำไรเลย ช่วงนี้ถ้าคนที่เฝ้าอยู่ในตลาดเนาะแล้วก็รออดทนมันได้คอยมอนิเตอร์คอยอะไรอย่างเงี้ยครับเขามักจะหาตัวเหรียญที่เขาเรียกว่ามี upside แล้วกันในรอบหน้าได้เทรนต้องบอกก่อนนะเทรนที่อาจจะมาได้เราไม่รู้หรอกว่ามันว่ามันจะมาจริงไหมแต่ว่าเราพอจะสังเกตได้จากแนวโน้มหรือว่าสิ่งที่ตลาดบอกมาระดับหนึ่งอย่างตอน บี ซี เนี่ยก็จะเห็นอยู่ในช่วง sideway เนาะซึ่งผมมองว่าก็ยังซึมๆอยู่นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยถ้าผมเองผมจะเป็นสาย
อา
Elliott Wave นะครับก็จะมีการนับ wave อยู่คือปกติแล้วเนี่ยคลื่นในวัฏจักรของ Elliott Wave นะครับมันจะมีตัวที่เรียกว่า Impulse Wave Impulse Wave เนี่ยมันจะเป็นคลื่นลักษณะที่เป็นเนี่ยครับมันจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้มันจะมีทั้งหมดห้าขยักด้วยกันซึ่งปกติแล้วเนี่ยไอ้คลื่นสามอะครับจะเป็นคลื่นที่ยาวที่สุดเลยเขาเรียกว่าคลื่นที่บ่งบอกถึงตลาด
อืม
FOMO คลื่นแรกเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงตลาดเนี่ยกำลังมีการก่อตัวของอะไรสักอย่างเกิดขึ้น
อืม
คือเราไม่รู้แหละช่วงนั้นอาจจะมีอะไรก็แล้วแต่นะพอช่วงนี้มันจะเป็นช่วงลงคลื่นสองเนาะคือคนที่ได้จาก wave แรกตรงนี้ครับเขาก็จะเริ่มเริ่มมีการถ่ายเทกำไรหรือว่าเจอข่าวอะไรมาลงมาพอคนรู้แล้วว่าเฮ้ยตรงนี้ของจริงนะตลาดกำลังจะไปต่อแล้วนะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์เป็นหลักความโลภความกลัว
มัน
อยากได้อะไรเงี้ยมันจะอยู่ใน Elliott Wave แต่เพียงแต่ว่าพอมันเป็น Elliott เสร็จแล้วใช่ไหมครับพอมันเป็น wave เสร็จแล้วเนี่ยเขามีคนเอาค่าสัดส่วนที่เป็นทางคณิตศาสตร์มาจับช่วยให้เราสามารถสังเกตได้ง่ายขึ้นประมาณนั้นแล้วปัจจุบันเนี้ยเรากำลังอยู่ใน
อืม
wave สี่ครับซึ่ง wave สี่ตอนนี้ครับมันเป็น wave สี่ลักษณะ sideway ออกข้างผมกำลังมองอยู่ว่า wave สี่ตรงนี้เนี่ยจะมีลักษณะการวิ่งที่เป็นคลื่นแบบนี้นะครับอันนี้ผมจะไม่ลง detail นะครับว่าทำไมตรงนี้ถึงมาได้เพราะว่า
อาครับ
มันจะมีเรื่องของกฎสัดส่วนอันนี้หน่อยอันนี้มันมันจะต้องเรียน Elliott Wave ลึกหน่อยแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยผมมองว่าเป็นแบบนี้คือเรายังยัง sideway ต่อก่อนที่จะจบคลื่นสี่แล้วขึ้นคลื่นห้าสุดท้ายนะครับอันนี้คือที่มองณปัจจุบันอยู่แต่ถามว่าผิดได้ไหมผิดได้นะครับตรงคลื่นพวกนี้เราไม่มีใครรู้เป็นยังไงแต่เพียงแต่ว่ามันเอาไว้ในการที่เรามาดีไซน์แผนนะถ้ามันผิดแผนเราก็แค่หาแผนหน้าเล่มใหม่เพราะว่าสุดท้ายแล้วครับมันไม่มีใครรู้อนาคตนะมันก็เหมือน
อืม อืม อืม
indicator นี่แหละนะครับจริงๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะใช้ระบบง่ายๆเลยอย่างผมจะมีอีกระบบหนึ่งที่ชอบใช้เนาะก็คือระบบ อี เอ็ม เอ ห้าสิบครับเนี่ยเส้นสีส้มตรงนี้เนาะของผมเป็น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ
อืม
เวลาที่ตลาดมันมีการตัดเส้นสีส้มขึ้นตรงนี้ครับคือยืนเหนือเส้นสีส้มได้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็นสัญญาณที่ผม buy ทันทีเลยแล้วเราก็คือถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยยังวิ่งขึ้นต่อนะครับยังไม่หลุดเส้นสีส้มเนี่ยก็จะ run trend ต่อไปเรื่อยจะมาขายทีตอนมันหลุดตรงนี้แล้วนะครับนี่ก็คือจะเป็นระบบง่ายๆเลย
อืม
simple เลยนะครับอันนี้ก็ซื้อขึ้นไปใช่ไหมครับ
ครับ
แทงขึ้นเส้นสีส้มก็ซื้อพอหลุดเส้นสีส้มก็ขายอันนี้ก็คือตรงนี้อาจจะขาดทุนนิดหน่อยนะครับลงมาตรงนี้ซื้อเส้นสีส้มเหมือนกันมาขายตรงนี้เนี่ยก็ได้กำไรนะครับเนี่ยแทงขึ้นเส้นสีส้มซื้อแล้วก็มาขายตรงนี้ก็ได้กำไร
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ คือตลาดถ้าเกิดว่าใช้ระบบแบบนี้เวลาขาดทุนมันจะขาดทุนไม่เยอะนะครับ
ครับ
ครับอืม
แต่ว่าถ้าได้กำไรจะได้เป็นก้อนค่อนข้างแบบเป็นเนื้อเลย ซึ่งอันนี้เขาจะเรียกว่าพวกการบริหาร
อืม
risk reward ratio ครับ คือเราทำไงก็ได้ให้ไม้ที่เสียเราเสียได้น้อยที่สุด
อ๋อ
แต่ว่าถ้าไม้ที่ได้ต้องให้ได้แบบได้เต็มๆได้จริงๆ กลยุทธ์พวกนี้ก็จะ
ครับ
win rate ไม่ได้เยอะ แต่บางคนเนี่ยจะชอบ
ครับ
win rate เยอะ ถ้าเกิดว่าปกติเป็นคนที่เทรดปกติเลยนะ อยากจะชนะบ่อยๆอ่ะ ชนะ สิบ เหรียญ ยี่สิบ เหรียญไม่เป็นไรขอชนะบ่อยไว้ก่อน ถ้าถ้ามาดูยิวจริงๆอะเนาะ เวลาผลประกอบการรวมมันออกมาครับ บางทีการชนะบ่อยไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้กำไรเยอะนะ
ครับ
คุณอาจจะชนะบ่อย แต่ว่าเวลาคุณแพ้ทีเดียวไอ้ที่คุณชนะมาทั้งหมดสัก ห้าหก ไม้คุณคืนตลาดหมดเลยก็ได้
ครับ
อ่า
ครับ
มันจะฝืนกับความรู้สึกเวลาที่เราไปเทรดอีกนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นนักเทรดระดับหนึ่งแล้วอะครับ เขาจะสนใจมากๆ คือเรื่องของ risk reward ratio แล้วก็เรื่องของการ money management การบริหารไม้สองเรื่องนี้คือสำคัญที่สุดในการเทรด
ครับ
ทฤษฎีกราฟพวกอะไรพวกนี้จริงๆ ผมมองว่าเป็นส่วนเสริมนะ คนที่ money management เป็นคนที่รู้ได้ว่าจุดไหนเขาควรเข้า บางคนเนี้ยไม่ได้ดูกราฟเลยนะครับ ไม่ไม่สนใจกราฟเลย แต่รู้ว่าเนี่ยเฮ้ยราคามันมันลงมาเยอะแล้ว
อืม
มันลงมา สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาควรจะช้อน
ครับ
เขาก็มองแค่นั้นเลย แล้วเขาก็ช้อน แล้วเขาก็ถือยาวๆ กับบางคนแบบไม่ได้มี sense เลย เข้ามาไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเห็นราคากำลังพุ่งฉันชอบ ฉันขึ้นไปซื้อ
อือ ๆ
ปุ๊บลงมาปุ๊บดอยทันที มันก็จะต่างกันตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยอันนี้มันก็จะมีแบบคนที่เขาไม่ต้องเรียนอะไรเลย แล้วเขาก็เล่นได้เลยเนาะ มันเป็นเหมือน sense sense การลงทุนอะอะไรแบบนั้น
ครับ
ครับ
ใช่ครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้